เอากินเกลือ สวยไหมคะ ครับผมก็สวัสดีนะครับอ่าวันนี้สุขใจได้เที่ยวเราก็จะพามาเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรา อ่าไปซื้อตั๋วแล้วก็นั่งรถรางกันไปข้างในนะครับ นี่ครับผมนี่ฮะดอกกระเจียว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ความสวยงามจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถราง ไปที่ทุ่งดอกกระเจียวนะครับผม นี่ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็จะไป จุดชมวิวเอ่อผาสุดแผ่นดินนะครับ นี่ฮะตอนนี้เราก็กำลังเดิน ไปครับโอ้แต่แต่อ่าอากาศ ตอนประมาณเจ็ดโมงสี่สิบสามนาทีก็อากาศเย็นอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ลูกสาวครับ แปดร้อยสี่สิบหกเมตรนะครับ ระดับความสูง นี่ โอ้ ระวังนะ นี่เขาบอกว่า อย่าชิดริมหน้าผาระวังตก
เราไปใกล้ๆไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันร่วงลงไป
นี่ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าผากันครับ
ไปดูหน้าผา
ว้าว นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ เจ็ดโมง สี่สิบนาทีนะฮะ ก็มีทะเลหมอกนะครับ นี่ครับ
ดูสิสูงไหมล่ะ
สวยครับ อากาศดีด้วย
กันเลย
นี่คำข้ามมาดูตรงนี้นี่ลูก
อืม
เห็นไหมฮะ
นี่แหละตกลงไปนะ
อืม ไปตรงนู้นได้อีกหน่อยนึง นี่ฮะ อันนี้คือผาสุดแผ่นดิน
อืมมันเป็นทะเลหมอกเลย
สวยครับสวย ก็จะเป็นโขดหินนี่นะฮะ บริเวณรอบๆผาสุดแผ่นดิน ครับผมเดี๋ยวไปเดินชมกันต่อเลยครับ ไปดูฝั่งนู้นสิมีอะไร เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นร่อง อ๋ เขาบอกว่าอย่าชิดหน้าผาระวังตกนะครับ นี่ครับก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยว ไปเดินดูนู้นต่อครับ อืม
เพราะว่ามันตกลงไปได้นะคะทุกคน
เฮ้ยตรงนี้ก็วิววิวดีนะครับตรงนี้ สวยครับต้นไม้ นี่ครับ
ดูได้แค่นี้ลูกเดี๋ยวมันตกลงไป
โอ้งาม
สวย
งามมาก ลมพัดเย็นดี สวยครับผาสุดแผ่นดินนะครับอันนี้ สวยครับผม
คืออะไรวะมันเขียนว่าอะไร
ผมไปกันต่อเลย เดี๋ยวเราไปดูสิ มีคาเฟ่ด้วยนะครับที่นี่ แต่วันนี้เขาน่าจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเป็น วันธรรมดาครับ ตรงกับวันธรรมดา น่าจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันต่อนะครับ
อย่าบอกนะว่ามีแค่เนี้ย เครื่องมากเลยนะ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันต่อนะครับ ข้างล่าง ไม่ยอมเดินกัน ไม่ออกกำลังกายกันเลย <laughs> โอเคครับ นั่งรถกันไปดีกว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบข้างนะฮะ ก็จะเป็นป่า ก็จะมีดอกกระเจียวขึ้น เหมือนกันนะฮะ ระดับความสูงประมาณ แปดร้อย กว่าเมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเล อันนี้ก็ลงเขาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันนะคะ ไปเลย go
เตี๋ยวป่า
ไปเลย ไปดูดอกกระเจียวจะมีหรือเปล่า เขาบอกว่ามันโรยหมดแล้ว แต่เราให้เจอสักดอกสองดอกก็ยังดี ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะมีเหลือให้เราดูไหม มาช่วงเดือนอะไรนะ สิ้นเดือนสิงหาพอดี อันนี้ก็เดือนกันยาใช่ไหมพุทธ
เขาจะลงคลิปเลย
อ่า อันนี้ก็คือเป็นต้นเดือนกันยาครับ วันที่หนึ่งครับ
อืมไม่ไม่
ก็ตอนนี้ก็แทบจะไม่เหลือแล้วครับ ดอกกระเจียว นี่ฮะ แต่ก็ยังได้บรรยากาศอยู่เหมือนกันฮะ อ๋อ ยังมี ยังมีอยู่ข้างในนู่น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ดูกันครับ นี่ฮะเป็นป่าเต็งรังนะครับ ผู้ปกคลุมด้วย ดอกกระเจียวนี่ฮะโอเคครับไปกันครับ แล้วเราก็มาถึง อ๋อเล่นเอาหอบเหมือนกันครับ มาเลยลูกสาวเลย ถึงแล้ว อ๋อเหนื่อย <laughs> ถึงแล้วครับทุ่งดอกกระเจียว นี่ก็เหมือน ก็โรยไปเยอะแล้วครับผม นี่ฮะก็จะเหลือไม่ นี่ ขา โอ้เก่งเก่ง นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆไปให้ฝากนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปอีกหน่อยนะฮะ นี่ก็ยังมีอยู่นะครับอ่า ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับที่นี่ ถ้าเป็นแบบว่าช่วง ที่เขาบานเต็มที่ก็น่าจะแบบ สวยงามนะคะ นี่เราเจอแล้ว นี่ไงลูกดอกกระเจียว สวยไหมคะ โอเคครับ เราก็พามาดูทุ่งดอกกระเจียวช่วงเดือน กันยาครับวันที่หนึ่งกันยาเลยครับ อ่า ดอกก็เริ่มโรยไปเยอะแล้วครับแต่ก็ยังมีให้ เห็นบ้างนะครับ ครับวันนี้เราก็ลงมาที่ ลานหินหน่อนะครับ เป็นทางกลับนะครับก็เดี๋ยวลองแวะ ถ่ายให้ชมสักแป๊บนะฮะ ฮะก็จะเป็นลานหินหน่อนะฮะ นี่ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้วนะครับ นี่ฮะก็สวยอยู่เหมือนกันนะฮะ เราเดินให้ชมกันนะครับ ลานหินหน่อ นี่นะครับ อ๋อก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นที่ให้ถ่ายรูป สวยๆน่ารักน่ารักครับ นี่ฮะเชิงอนุรักษ์ครับธรรมชาติ สรรสร้างนะครับ โอเคครับก็ เป็น วิวขากลับครับ พอดีพี่เขารถเขาจอดให้ ลงถ่ายรูปได้ครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวนะครับ อ๋อ มีชิงช้าด้วยลูก ลองนั่งชิงช้าสิ อืม <laughs> โยนยาวเอ้ย กังขาวกินกล้วย รับคำข้าวไป ด้วย ไปโยนยาวเอ้ย ไป บ๊ายบายยัง บ๊ายบายได้ไหม <laughs> นี่นะครับ เราก็จะมาคาเฟ่ครับ The Pandora Camp นะครับ เขายายเที่ยงนะครับ อ่า เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ทั้งวิว ร้านกาแฟที่พักนะฮะ ลองดูครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ
อ่าวแล้วแม่ว่าชีไปไหนคะ
ไปเลย นี่เด็กตื่นหัวยุ่งเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อยๆนะคะ โอ้ย อ๋อ เด็กจะไปเล่นชิงช้า อื้อหือ ไปแป๊บ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านกาแฟนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะฮะ แต่ก็ เชื่อมถึงกันครับ ไปครับ เดินไปดูกันครับ นี่ โอ้โห เฮ้ย แต่ก็ทำสวยนะ วิวสวยนะครับ นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในร้านกันนะครับ นี่ ถึงแล้ว
เอาเหรียญห้าเหรียญสิบแล้วก็แบงค์ยี่สิบ
นี่ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา สั่ง น้ำกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวข้างบนกันครับ นี่แล้วก็ขึ้น อ่า เราก็มาถึงชั้น ชั้นบนแล้วนะครับ นี่ฮะ มันก็จะมีสกายวอล์กด้วยนะครับ นี่ฮะ โห แต่บรรยากาศตอนนี้ก็ ร้อนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันฮะ ตอนกลางวันครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ โอเคอยู่นะครับ นี่ที่นี่ เขาก็มีที่พักด้วยนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะฮะ สวยงาม นี่นะครับ อันนี้ก็คือ เดินไปสกายวอล์กนะครับ นี่ ไม่อยากมองครับ เสียวเหมือนกันครับ โอ้ นี่ฮะ นี่เขาก็มีลูกกุญแจให้คล้องด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ข้างหลัง สวยงามมากครับ นี่ฮะ โอเคครับ นี่บ้านนะ โอเค ไปเลยลูก โอ้โห อันนี้กล้าไหม ไปเดินไป หลบไปตรงนู้น <laughs> โอเค ครับตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงสามสิบนาทีครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนอ่างเก็บน้ำที่เขื่อนอะไรนะกังหันลมลำตะคองนะครับ เนี่ยตอนเข้ามาเราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับไปครับผม
อืม
เนี่ยก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
ปั่นรอบนี้ได้กี่กิโลเนี่ย
ใหญ่มาก
มันจะน่าพี่ว่ารู้สึกพี่รู้สึกว่าน่ากลัวว่ะ
นี่นะครับตอนนี้เราก็มาเลือกจักรยานนะครับไปปั่น บนรอบอ่าง นะครับ
This could be good for me.
นี่ฮะ เอาคันไหนลูกสาว
Lately I was feeling like I need a purpose.
เอาที่มีกิ่งด้วยป่ะ คันนี้เหรอ
But when you talk to me,
อ่า โอเคโอเค
give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose
วิวกังหันนะครับนี่ นี่ครับสุดหล่อ เหนื่อยหอบแล้วครับจากการปั่นจักรยาน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปปั่นกันต่อ เลย
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise.
อันนี้ก็ นี่ครับที่พักของเราคืนนี้นะครับ นี่ห้องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสองคน จะมีบริเวณ ข้างหน้าให้นั่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว วิวเขาสวยมากเลยนะครับ เป็นหิน เป็นผา แต่ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนู้นฮะ ต้องระวังนะครับ แต่ถ้ามองไกลๆจากตรงนี้ก็คือสวย สวยมากครับ เขาบอกว่าอากาศตอนกลางคืนนี่หนาวมากครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูห้อง ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ค่าเตียงเสริมก็เพิ่มอีก คนละ สามร้อย นะครับ นี่ฮะ นี่
เปิดยังไง
อันนี้เดี๋ยวดูห้องน้ำเขานะครับ นี่ก็สะอาดอยู่นะครับ เป็น outdoor ด้วยดู อ่า โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นวิวห้องนอนนะครับ นี่ฮะ ว้าว โอเคเลยครับ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าจะมีหมอกไหมฮะ พรุ่งนี้ โอเคครับ
มันสวยมากเลยนะ
โอ้มีหมอกยามเช้าด้วยไหมคะ อืม แล้วพบกับพวกเราใหม่ได้นะครับ สุขใจได้เที่ยว